อ่าน TOEIC Grammar เริ่มต้นอย่างไรไม่ให้งง พาร์ท 2 จากพาร์ทที่ 1 เราได้เรียนรู้เรื่อง part of speech ไปแล้วด้วยกัน 4 เรื่องหลักๆ คือ noun adjective และ adverb ซึ่งจะทำให้เราสร้างประโยคสมบูรณ์ได้แล้ว 1 ประโยค แล้วถ้าเราต้องการจะเชื่อมประโยคที่สมบูรณ์ 2 ประโยคเข้าด้วยกันแล้วจะต้องทำอย่างไร เช่น เรามีประโยค "She is my manager" กับประโยค "She works in London" ในการเชื่อมประโยค 2 ประโยคนั้น เราจะใช้ conjunction ในการเชื่อมประโยค ดังนั้นในส่วนถัดมาที่เราจะต้องศึกษาก็คือเรื่องของ conjunction Conjunction หรือคำสันธานเป็นคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมวลีกับวลี และเชื่อมประโยคกับประโยค ในการเชื่อมประโยคกับประโยคจะทำให้ประโยคใหม่เกิดเป็น compound sentence หรือ complex sentence สิ่งที่ต้องโฟกัสคือ 1. Coordinate conjunction ประโยคสองฝั่งของ conjunction นั้นมีความสำคัญเท่ากัน ไม่มีด้านไหนเป็นใจความหลัก ด้านไหนเป็นใจความรอง Conjunction กลุ่มนี้ได้แก่ for, and, nor, but, or, yet และ so 2. Subordinate conjunction ประโยคสองฝั่งของ conjunction นั้นมีความสำคัญไม่เท่ากัน จะต้องมีด้านหนึ่งเป็นใจความหลัก และอีกด้านเป็นใจความรอง ตัวอย่างเช่น because, however เป็นต้น เนื้อหาส่วนแรกนี้คือพื้นฐานอย่างง่ายที่เป็นเบสิกในการสร้างประโยคภาษาอังกฤษจากแกรมมา ต่อไปจะเป็นรายละเอียดส่วนสำคัญสำคัญที่ลึกเข้าไปอีกในแต่ละส่วน ได้แก่ ศึกษาเรื่องการหา verb ไม่แท้หรือ non-finite verb เราต้องดูให้ออกว่า verb ในประโยคนั้นๆทำหน้าที่เป็น verb แท้หรือไม่แท้ ถ้าเป็น verb ไม่แท้นั้นมี 3 อย่างคือ participle, gerund หรือ infinitive เราต้องดูให้ออกว่าเป็น verb ไม่แท้ตัวไหนเพราะแต่ละตัวทำหน้าที่ต่างกัน เรื่องที่ต้องศึกษาก็คือ participle, gerund และ infinitive ศึกษาเรื่อง article เรื่องนี้จะไปเกี่ยวโยงกับคำนาม ต้องเข้าใจว่า a, an และ the ใช้งานอย่างไร ศึกษาเรื่อง preposition เราจะต้องรู้ว่าคำศัพท์ใดเป็น preposition และ preposition นั้นต้องตามด้วยคำนามเสมอ ศึกษาเรื่อง quantifier เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำนามนับได้และนามนับไม่ได้ ถ้าเป็นคำนามนับไม่ได้จะเกี่ยวข้องกับการบอกปริมาณของคำนามนับไม่ได้ รวมถึงพวก much, many, a number of, the number of เป็นต้น ศึกษาเรื่อง comparison เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ในภาษาอังกฤษการเปรียบเทียบขั้นธรรมดา ขั้นกว่าขั้นสูงสุด ศึกษาเรื่อง inversion Inversion คือการสลับที่กันระหว่างประธานและกริยา หรือการกลับประโยคเพื่อเน้นใจความหรือให้ดูเป็นทางการมากขึ้น หรือการสลับตำแหน่งเพื่อสร้างประโยคคำถาม สรุปทั้งหมดที่อธิบายคือการอธิบายสเต็ปในการศึกษาแกรมม่าภาษาอังกฤษ และประกอบรูปร่างให้เห็นว่า สุดท้ายแล้วแกรมม่าที่เราเรียนมานั้นถูกนำมาใช้ในการสร้างประโยคได้อย่างไร เนื้อหาที่แนะนำไปในนี้เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้น เมื่อเพื่อนๆเข้าใจประโยคสามารถแบ่งตำแหน่งและบอกได้ว่าคำแต่ละคำในประโยคนั้นทำหน้าที่อะไร นี่จะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆทำข้อสอบ TOEIC ได้ดีขึ้น แจกข้อสอบฟรี เข้าเว็บนี้ได้เลย memmoread.website หรือ search Google ว่า Memmoread ก็ได้